สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับวันนี้เมนู น้ำพริกหนังปลาแซลมอนนะครับผมนี่มีวัตถุดิบมีหอมแดงมีกระเทียมนะครับผมเตรียมมาแล้วก็ซอยเรียบร้อยนะครับส่วนกระเทียมผมก็โขลกเอานะครับเรามาเจียวหอมแดงกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมนะฮะวิธีนี้เจียวหอมให้เหลืองนะครับแล้วก็เจียวกระเทียมเสร็จปุ๊บพักไว้นะครับเอาพระเอกของเราออกมาครับหนังปลานะครับแซลมอนทอดกรอบนะครับผมทอดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะมีใบมะกรูดนะครับพริกแห้งนะครับทอดกรอบนะครับมีพริกป่นมีน้ำตาลนะครับผงรสดีนะครับนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำมันใช้ไฟอ่อนๆนะครับต้องบอกว่าไฟอ่อนๆนะครับเสร็จแล้วก็เอามาคลุกนะครับคลุกเคล้ากับ เครื่องปรุงของเราให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชมบอกไว้เลยว่าเมนูนี้นี่กินกับข้าวนี่สุดยอดมากนะครับนี่ฮะ เครื่องเคียงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหอมแดงเจียว